ต้องขอ ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายไว้ว่าการ สรงน้ำของคนหรือวันสงกรานต์นั้น ไม่มีความเกี่ยวข้องกับพระ โดยประการทั้งปวง ไม่มีปรากฏในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาโดยประการทั้งปวง แต่ว่าคนไทยนั้นมีความฉลาด ก็คือว่า ถ้ามีงานใดก็ตาม ทำอะไรไม่ถูก ก็คิดถึงพระไว้เสียก่อน ก็เป็นอันดี หากจะถามว่า แล้วถ้าไม่เกี่ยวกับ การสงกรานต์เลยมีไหมที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เกี่ยวกับการสรงน้ำหรืออะไรอย่างไร ก็พอจะเทียบเคียงได้ ก็จะพูดสั้นๆในที่นี้นี่ในพระสูตรหนึ่ง พระพุทธเจ้า เห็นพราหมณ์ เวลา เขาจะไหว้วอนเทพเจ้าเขาก็จะไปอาบน้ำดำผุดดำว่ายในแม่น้ำคงคา พระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าอาบเพื่ออะไร เขาก็บอกว่า อาบแล้วจะทำให้กายกับใจมันบริสุทธิ์ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสว่าถ้าอย่างนั้น ปูก็ดีปลาก็ดีหอยก็ดีกุ้งก็ดี สัตว์น้ำทั้งหลายครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยก็ดี ไอ้พวกนั้นนี่ เป็นพระอรหันต์หมด บริสุทธิ์โดยธรรมชาติของเขาเอง ได้หรือไม่ พราหมณ์ก็ตอบว่าไม่ได้ ต้องอ้อนวอนพระเจ้าด้วย พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ถ้าเธอจะไปอาบน้ำอย่างนั้นน่ะมัน มันเปื่อย หนังมันเปื่อยทิ้งเฉยๆไม่มีประโยชน์ ถ้าจะอาบจริงๆ ต้องอาบด้วย ของสามสิ่งอยากฝากท่านทั้งหลายไว้ว่าเวลาสรงน้ำ คนแก่หรือสรงน้ำใครก็ตาม ให้ท่านทั้งหลายอาบจิตใจตัวเองด้วยสามสิ่ง สามสิ่งก็คือหนึ่ง ศีล สองสมาธิสามปัญญาความจริงพระพุทธเจ้าว่าต้องอาบด้วยของแปดสิ่งกลัวท่านจำไม่ได้ ก็เลยเอาสาม แปดสิ่งนั้นก็จำง่ายๆถ้าใครเคยเรียนพุทธศาสนามาก็ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ อันนี้เรียกว่าปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะอันนี้เรียกว่าศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เรียกว่า อะไรสมาธิ นะปัญญาขึ้นก่อนแล้วก็ศีลกับสมาธิอาตมาก็ย่อลงมาให้เหลือสามเพื่อเข้าใจง่ายว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าจะอาบ จิตใจหรืออาบกายด้วยน้ำเสียประโยชน์เปล่าเปลืองน้ำซะด้วยสกปรกน้ำด้วย พระพุทธเจ้าว่าอาบด้วยศีลสมาธิและปัญญานี้สะอาดกว่า สะอาดจากข้างในออกมาสู่ข้างนอก เพราะคำว่าศีล อยากฝากท่านทั้งหลายช่วยจำด้วยว่าคำว่าศีล มีความหมาย สามสี่ ประการ ไม่ได้แปลว่าปกติอย่างเดียว ท่านทั้งหลายจะคิดว่าศีลแปลว่าปกติก็ใช่อยู่ ศีล มาจากคำว่าศีระ ที่แปลว่าหัวก็ได้ ศีลแปลว่ายอดคำว่ายอดแปลว่าหัว สีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นยอดของโลกพระพุทธเจ้าจึงแปลว่าศิระแปลว่าหัวศีลอยู่บนหัวเหนือหัว ศิวะ ก็เช่นเดียวกันอย่างที่เราเรียกว่าพระศิวะ ศิวะแปลว่าบริสุทธิ์ปลอดโปร่ง ก็มีความหมายว่าศีล เช่นเดียวกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ สีตละ สีตละแปลว่าปกติที่เราชอบเรียกกันแปลว่าปกติ เรียกว่าศีลมีสามความหมาย สิระศิวะ สีตละ แปลโดยความหมายก็คือว่า เราทั้งหลายควรเอาศีลขึ้นเป็นของนำหน้าให้สูงสุด เราทั้งหลายควรเอาศีลทำจิตใจทำชีวิตตัวเองให้ปลอดโปร่ง เราทั้งหลายควรเอาศีลทำให้มันเป็นนิจศีลให้มันเป็นปกติ ถ้าท่านทั้งหลายลองสังเกตดูก็ได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างหนึ่งว่าคนที่ไม่มีศีลนั้นกลางคืนก็นอนไม่หลับ กลางวันก็นอนไม่หลับเพราะว่าหวาดระแวง หวาดระแวงเหมือนขโมยไปขโมยของชาวบ้านมา คนที่นอนไม่หลับ มีอยู่หลายประเภทพระพุทธเจ้าบอกหนึ่งในนั้นคือขโมยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนกลางคืนมันก็กลัวคนจะมา มาลักลอบทำร้ายหรือตอนกลางคืนมันก็คิดแต่แผนที่จะไปปล้นมันก็เลยไม่นอน พอตอนกลางวันมันก็ออกไปปล้นหรือตอนกลางวันคิดแผนตอนกลางคืนปล้น ฉะนั้น คำว่าศิวะนี่สำคัญแปลว่าปลอดโปร่งมันตรงกับ หลักการของพระพุทธศาสนาที่ว่าสจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานาสาสนังทำจิตใจให้ปลอดโปร่งแจ่มใสนั่นคือยอดนั่นคือสูงสุดของพระพุทธศาสนาฉะนั้นถ้าใครก็ตามไม่มีความผิดอะไรติดตัวเลยแสดงว่าท่านทั้งหลายคำนวณดูในใจว่าน่าจะมีศีลได้แล้ว ในระดับห้าข้ออาจจะเหลือสักสามข้อก็ถือว่ายังยังพอทุเลา อันนี้ศีล ประการที่สองเราต้องอาบจิตใจเราด้วย สมาธิ สมาธิแปลว่าอะไร สมาธิอาตมา ไม่อยากจะพูดให้ซ้ำชาวบ้านเขาก็ขอจะแปลว่าง่ายๆว่าสมาธิคือพยายามทำใจ ของตัวเองเมื่อประสบอะไรก็ตามให้พยายามบอกใจตัวเองว่าช่างหัวมัน ภาษาพระเรียกว่าตะถะตาแปลว่าช่างหัวมันคนที่ ช่างหัวมันเถอะเวลามีปัญหามีคนด่ามีคนว่ามีปัญหาในการงานช่างหัวมันเถอะปล่อยมันไป พระพุทธเจ้าบอกว่า อตีตังนานวาคมยะนปฏิกังเขอนาคตังเรื่องอดีตอย่าเอามาเล่า เรื่องอนาคตอย่าเอามาฝัน ให้อยู่กับปัจจุบันมันผ่านมาแล้วก็ช่างหัวมันเถอะ ฉะนั้นคนจะมีสมาธิได้ท่านทั้งหลายลองไปทำดูก็ได้ เวลาโดนเจ้านายด่าก็ช่างช่างหัวท่านเถอะอย่าไปมันนะบางทีก็เจ้านาย ถ้าลูกน้องก็ช่างหัวมันได้ นะฉะนั้น สมาธิคือ ทำตนเองให้มีสติอยู่กับปัจจุบันเสมอ พระพุทธเจ้าบอกว่าใครที่อยู่กับอดีตคนนั้นตายทั้งเป็นใครที่อยู่กับอนาคตคนนั้นตายก่อนที่จะตายใครที่อยู่กับปัจจุบัน คนนี้เป็นไม่ตาย ฉะนั้นอันนี้คือสมาธิประการสุดท้ายคือปัญญา ปัญญาหมายความว่า เป็นผู้ที่ สำรวจ ความผิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ใครก็ตามที่สำรวจ ความผิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้ายกย่องว่าคนนั้นคือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด สังเกตดูก็ได้ว่าเวลาทำงานด้วยกัน เวลา มีความผิดขึ้นมา ถึงแม้ว่าตัวเองจะทำผิดร้อยเปอร์เซ็นต์คนเดียวก็ตาม เรามักจะอ้างว่าฟ้าเป็นอย่างนั้นดินเป็นอย่างนี้ลมเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้คนโน้นเป็นอย่างนี้คนอย่างนี้ใช้ไม่ได้ไม่มีปัญญาพระพุทธเจ้าบอกคนอย่างนี้หนีห่างให้ไกล ฉะนั้นคนที่ มีปัญญาเขาจะบอกว่าไม่เป็นไร ฉันรับได้ อัตนาโจทยัตตานัง ใครที่สอนตนเองได้คนนั้นถือว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มนุษย์แปลว่าผู้ที่ฝึกได้ ฝึกไม่ได้ไม่ใช่มนุษย์ เพราะอะไร เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกที่เกิดมาไม่มีสัญชาตญาณ ทำไมถึงบอกว่าไม่มีสัญชาตญาณก็เพราะว่ามนุษย์เกิดมาเดินไม่ได้ตั้งแต่เกิดกินข้าวไม่ได้ จะพูดเพราะไม่ได้ถ้าไม่มีคนสอน จะรู้จักความไม่ได้ถ้าไม่มีคนสอน ต่างกันกับสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเดรัจฉาน วัวควายเกิดมาเดินได้กินหญ้ากินนมได้โดยตัวของมันเอง สัตว์พวกนั้นมีสัญชาตญาณ แต่มนุษย์เป็นสัตว์ประเภทพิเศษถ้าไม่มีคนสอนจะไร้ซึ่งสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ ฉะนั้น มนุษย์นั้นจึงต้องหมั่น ยกจิตใจตนเองฝึกสอนตนเองอบรมตนเองด้วยปัญญาของตน ถ้าไม่หมั่นอบรมตัวเองด้วยปัญญาของตนมนุษย์นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับเดรัจฉานพระพุทธเจ้าถึงบอกว่ามนุษย์สติรัจฉาโน มนุษย์ที่อะไรอะไรก็ขวางโลกอะไรอะไรก็ขวางเขาไปหมด ขวางทั้งความดีขวางทั้งความเจริญสุดท้ายกูขวางตลอด อันนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่ามนุษย์สติรัจฉาโนเป็นมนุษย์ที่ เขาเรียกว่าพกเอาสัญชาตญาณของเดรัจฉานมา ไม่ได้ฝึกตัวเองเลยในแต่ละวันฉะนั้นจึงอยากฝากท่านทั้งหลายไว้ ว่าอาบน้ำวันละสามขันก็พอ หรือใครจะอาบแปดขันก็ได้ไปท่องเอาแต่ว่าอาบสามขันที่อาตมาว่านี่คืออาบด้วยศีลให้มันศิวะคือปลอดโปร่งให้มันสีตละคือปกติ แล้วศีลจะอยู่บนหัวของเราคุ้มกันเรา เหมือนหลังคาคุ้มกันเรา นะศิวะแปลว่าปลอดโปร่งสีตละแปลว่าปกติ นะแล้วก็ศิระแปลว่าหัวนะ แล้วก็สมาธิอะไรอะไรก็ช่างมันเถิดอีกไม่เกินร้อยปีเราตายจากกันไปก็ลบแล้วลบแล้วกันไป ดีก็ทำใจอย่างนี้แผ่นดินไหวร้อยรอบเราก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ทำใจอย่างนี้เราก็วิ่งกันยันไป นะฉะนั้น สุดท้าย ฝากท่านทั้งหลายไว้ ก็เป็นผู้บริหารเนาะเป็นเป็นครูบาอาจารย์มีปัญญากันทุกคนแต่ว่าพระพุทธเจ้าว่าใครที่ตัวคิดว่าตัวเองมีปัญญา คนนั้นถือว่าติดลบ แต่ถ้าคิดว่าตัวเองโง่คนนั้นถือว่าได้บวก พระอรหันต์จะมีอยู่สองอย่าง หนึ่งบ้าที่สุด สองโง่ที่สุดคนนั้นเป็นพระอรหันต์ได้คือคนเจียมตัวคนฝึกตัวเอง ปัญญาไม่ต้องไปอวดใครไม่ต้องไปโชว์ใครอวดตัวเองโชว์ตัวเองดูตัวเองว่ามีศีลหรือยังมีสมาธิหรือยังถ้ามีแล้ว คนนั้นเป็นยอดของมนุษย์ทั้งหลายฉะนั้นจึงอยากจะฝากไว้ให้เป็นคติธรรมในวัน มหาสงกรานต์ในปีนี้ ท่านทั้งหลายก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์ตกอกตกใจมาก็ขอเอานี้แหละเป็นเครื่องพรมจิตใจของเราให้เป็นศีตละให้ปกติคิดว่านี่คือธรรมชาติของโลกที่เขาเป็นของเขาอยู่แล้วแต่เราไม่เคยเจอเพียงเท่านั้นเอง เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นอีกเป็นธรรมชาติของเขาเป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ฉะนั้นในวันนี้ในนามคณะสงฆ์วัดสิริธรรมราวาส ก็ขออาราธนาเอาคุณอันสูงสุดเหนือเศียรเหนือเกล้าของสัตว์ทั้งหลายคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระปัจเจกพุทธเจ้าและคุณพระสังฆเจ้า พระไตรรัตน์อันประเสริฐทั้งสามประการนี้ขอจงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลายในที่นี้ให้มีสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติธนสารสมบัติโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกคนเทอญสาธุ ครับ